สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับผมเพชรเจ้าสัวนะครับพัชรพีอธิพิพัฒน์กุลนะครับวันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปนะครับ ในการเปรียบเทียบนะครับ Adoxy นะครับของแท้ของปลอมนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับ ได้มีทีมงานนะครับเอา Adoxy นะครับที่ลูกค้านะฮะได้ไปซื้อมาจากแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่กำลังขายกันอยู่นะครับแล้วก็เอามาให้กับทางบริษัทนะครับว่าจะใช่ของจริงไหมนะครับเพราะว่าราคาแตกต่างเหลือเกินนะครับนะฮะวันนี้ผมก็เลยได้เอามาเปรียบเทียบนะครับถ้าเกิดมองจากในภาพนะฮะตอนนี้อาจจะดูแล้วนะครับไม่ได้แตกต่างกันถูกไหมฮะแต่จริงๆเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเห็นความแตกต่างชัดเจนมากๆเลยนะครับว่า ขวดด้านซ้ายมือนะครับก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ของแท้ของพวกเรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับด้านนี้นะครับอันนี้ก็คือขวดของจริงนะฮะที่จำหน่ายที่บริษัท Winner Wide World เลยนะครับผมนะฮะจะสังเกตนะครับตรงชื่อโลโก้ Adoxy ของเรานะครับ จะต้องนะครับเป็นชื่อที่นะครับมีประกายเพชรนะครับเห็นไหมฮะเวลาหมุนขวดแบบนี้นะครับจะเป็นชื่อ Adoxy แล้วก็จะมีประกายเนาะนะครับ ต่อมานะครับขวดด้านซ้ายมือนะครับก็จะทำคล้ายกันมากเลยนะครับแต่จะสังเกตนะครับว่า Adoxy เนี่ยนะครับจะไม่มีประกายเพชรเห็นไหมครับนะฮะจะเป็น ตัวหนังสือแบบคล้ายๆเหมือนถูกปริ้นออกมาธรรมดานะครับนะฮะแล้วต่อมาจากนั้นนะครับ ก็ในเรื่องของนะครับ การมีการแจ้งล็อตผลิตนะครับมีการแจ้งล็อตผลิตนะครับอันนี้ถ้าเป็นขวดของแท้เนี่ยจะต้องมีล็อตผลิตชัดเจนนะฮะวันผลิตแล้วก็วันหมดอายุนะครับผมนะฮะส่วนขวดที่นะครับ สมาชิกได้มาจากนะครับแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่จำหน่ายอยู่นะครับจะไม่มีล็อตผลิตนะครับในขวดเลยนะครับนะฮะอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับนะฮะ ต่อมานะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับในเรื่องของสีนะครับในการพิมพ์นะครับจะสังเกตนะครับยกตัวอย่างอย่างคำว่า Adoxy แล้วก็ส่วนประกอบวิธีการรับประทานนะครับใน2ขวดนี้นะครับจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะของเราจะต้องพิมพ์ใหม่แล้วก็คมมากเลยนะครับนี่ แต่ตรงนี้นะครับ จะออกเป็นสีน้ำเงินม่วงๆนะครับแล้วฟอนต์นะครับตัวหนังสือเนี่ยจะแตกนะครับ แล้วก็จะมีนะครับสีเข้มกว่านะครับแล้วก็ตรงปลายๆเนี่ยจะออกสีแดงๆคล้ายๆเหมือนไปสแกนแล้วก็มาพิมพ์ใหม่นะครับนะฮะจะไม่ได้คมชัดนะครับเหมือนของเรานะครับผมนะฮะฉะนั้นก็ต้องฝากนะครับแฟนๆนะครับนะฮะลูกค้า ที่ทานเอโดซีอยู่นะครับต้องระวังนะฮะเพราะตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์นะครับเลียนแบบจริงๆคล้ายมากเลยนะครับออกมานะครับแต่คุณภาพเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะฮะฉะนั้นฝากทุกๆท่านเลยนะครับของแท้นะครับต้องซื้อที่บริษัท Winner w i w e r นะครับจากตัวแทนจำหน่ายนะครับที่ถูกต้องตาม ได้รับการแต่งตั้งจากทางบริษัทเท่านั้นนะครับหรือว่าติดต่อทาง เพจที่ท่านนะครับมั่นใจนะครับก็ลองสอบถามเขาดูนะครับเพราะว่าทุกขวดจะต้องออกมาแล้วก็มีบินใบเสร็จนะครับนะฮะขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับผมเพชรเจ้าสัวนะครับก็ขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้นะครับสวัสดีครับผม